ไข่เยิ้มยางมะตูมค่ะ นี่ค่ะทุกคนโอ้โห น่าทานมากเลยนะคะ อืม ต้มมาม่า สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Tin Kee Channel อีกแล้วนะคะวันนี้กี้มีเมนูเด็ดมาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะนี่ค่ะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วกี้มีเมนูต้มมาม่าไข่ค่ะมาฝากค่ะทุกคนมาค่ะกินแซ่บๆด้วยกันกับกี้นะคะนี่ค่ะเมนูมาม่าต้มไข่นะคะโอ้โห จะเป็นสิ้นเดือนหรือกลางเดือนต้นเดือนเป็นเหมาะกับทุกคนมากๆเลยนะคะทุกคน มาค่ะแซ่บๆด้วยกันกับกี้ค่ะวันนี้กี้ใส่หมูนุ่มมาด้วยนะคะทุกคน อืมอืม ชอบมาก อืม ใส่ไข่ต้มด้วยนะคะ ใส่ไข่ไปด้วย ชอบจริงๆเลยค่ะเมนูนี้ แซ่บมากเลยนะคะ เป็นมาม่ารสต้มยำนะคะทุกคน โอ้โห ไข่เยิ้มยางมะตูมค่ะ นี่ค่ะทุกคนโอ้โห น่าทานมากเลยนะคะ อืม กินไปกับไข่ยางมะตูมค่ะทุกคน เมนูมาม่ากี้จะทานบ่อยนะคะเพราะว่ากี้เป็นคนชอบกินมาม่าค่ะทุกคน ได้ซดน้ำร้อนๆนี่เข้ากันมากเลยนะคะต้มมาม่า อืม แซ่บ นี่ค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะคะที่ปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะทุกคน กี้ต้มมาม่าหนึ่งซองนะคะทุกคนแต่ว่าเครื่องมันเยอะค่ะทั้งผักแล้วก็หมูนะคะมันเยอะมันดูมันเลยดูเยอะๆค่ะ อืม เพื่อนๆคนไหนชอบทานต้มมาม่าเหมือนกี้ไหมคะ ต้องกิน สดร้อนๆนะคะ กับน้ำร้อนๆ ไข่ค่ะ ไข่จะออกดิบๆเป็นยางมะตูมอย่างนี้นะคะ สุดยอดเลยค่ะเมนูนี้ ได้ทั้งกินเส้นและได้ทั้งซดน้ำร้อนๆนะคะ อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้กี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย